เสียงดีเอออ่ะต่อไปแล้วกันต่อไปแล้วกันนะครับผมขอร้องเพลงวันนี้เนี่ยพอมางานโอเลแล้วเนี่ยมันนึกถึงวันที่เราไปเอ่อร้องเพลงในงานโอเล Song for Sis ที่โรงแรมเอ้ไม่ใช่โรงแรมสิโรงละครอักษรา ใช่ไหมแล้ววันนั้นเราได้เจอเต้ย แล้วเพลงนี้เรามีเพลงหนึ่งเพลงของเราร้องให้เต้ยด้วย ชื่อเพลงว่านางฟ้า วันนี้เนี่ยคงมาเจอเต้ยขอเอาความหมายมันกลับคืนมา
อ้าวน่าจะได้ที่ผ่านมา
โอเคครับเดี๋ยวร้องเพลงนี้ด้วยกันไป ถ้าจะสนุกกันได้นิดหน่อยยังได้นะโอเค เรามีการบิวตัวเอง entertain ตัวเองด้วย entertain ตัวเองหน่อยนะเฮ้ย ดูจากการขยับแล้วรู้เลยว่าจ่ายใครบ้าง ใช่มันแต่ไกล ไม่เหมือนใคร ดูยังไง ก็แน่นอนกว่า กว่าเคยพบเธอ ภาพออกจะชัด คุณสมบัติ ชัดว่าเกินที่เคยเจอมาทุกคนเลย แทบทนไม่ไหว ไปอยู่ตรงไหนที่ไหนมาตั้งนานทำไมไม่เคยผ่านมาเห็นตรงนี้ด้วย ไป ไม่ธรรมดายิ่งมองยิ่งเด่นนะใจฉันมันยังสั่น ไม่หายเพราะว่า ทำไมน่ารักขนาดนั้น เธอหลุดจากฝันมาหรือไง นี่แหละที่หามานานประมาณอย่างโน้น โดนใจไม่คิดว่าจะมาเจอแถวนี้เพิ่งหล่นจากฟ้าหรือไงนะ หล่นใส่ใจฉันเข้าพอดี จะมองตรงไหนก็โดนไม่ธรรมดาอย่างนี้ไม่ค่อยมีอย่างเงี้ยเพิ่งลงมา โอ้ ยิ่งกว่าเคยพบ คนนี้จบ ดูยังไงมันครบไปทุกๆอย่าง ก็เข้าทางหัวใจ Yeah ทุกคน ไปอยู่ตรงไหนที่ไหนมาตั้งนานทำไมไม่เคยผ่านมาเห็น ไม่ธรรมดายิ่งมองยิ่งเด่น ใจฉันมันยิ่งสั่นไม่หาย ทำไมน่ารักขนาดนั้น เธอหลุดจากฝันมาหรือไง นี่แหละที่หามานานเพราะมาอย่างนี้เลยโดนใจไม่คิดว่าจะมาเจอแถวนี้เพิ่งหล่นจากฟ้าหรือไงนะ หล่นใส่ใจฉันเข้าพอดี จะมองมุมไหนก็โดนไม่ธรรมดาอย่างนี้ไม่ใคร อย่างนี้เพิ่งลงมาชัดเลย โอ้เย่ เอาทุกคนชูมือขึ้น ปรบมือหน่อย เยี่ยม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  เอามือลงได้ถ้าเหนื่อยเกินไป ไป เพิ่งหล่นจากฟ้าหรือไงนะ หล่นใส่ใจฉันเข้าพอดี จะมองตรงไหนก็โดนไม่ธรรมดาอย่างนี้ไม่ใคร อย่างนี้เพิ่งลงมาชัดๆเลย โอ้ย อย่างนี้คือนางฟ้า ใช่เลย ถูกต้องเลย ปรบมือเลย ขอบคุณครับขอบคุณครับเอออยากรู้ว่าตรงนี้สนุกอะไรกันน่ะ
Entertain ตัวเองไง
อ๋อสนุกสนุกอะไรนะ
entertain ตัวเอง
อะไรนะ
ก็ entertain ตัว
เห็นแล้วนึกถึงตัวเองโอ้ย
เขา entertain ตัวเองกันอยู่
อะไรนะอ๋อ
เออ
อ๋อเป็นการสนุกได้ตัวเองทุกคนดูเป็นตัวอย่างไว้นะฮะผม โอเคครับผมขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณทุกคนที่มาสนุกด้วยกันวันนี้นะครับผมมีอีกหนึ่งเพลงที่อยากจะร้องมากเพลงนี้ความหมายดีมากเคยร้องไปครั้งหนึ่งแล้วแหละแต่ว่ารู้สึกว่าเฮ้ย ความหมายของเพลงนี้บริสุทธิ์มาก เหมือนเต้ยเลย <laughs> จริงๆไปแล้วนะถึงกล้าพูด อยู่ต่อหน้าไม่กล้าพูดอะไรนะโอเคเพลงนี้ชื่อเพลงว่าขอให้เหมือนเดิม